สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับข่าวจากบ้านนอกนิวนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวเหตุการณ์ที่ตำรวจสภ.เขาชัยสนปะทะเดือดกับคนร้ายทำให้ตำรวจเสียชีวิต1นายได้รับบาดเจ็บ1นายและคนร้ายเสียชีวิตอีก1รายเราไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันเลยครับ ครับนี่คือภาพเหตุการณ์บางช่วงบางตอนในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังยิงปะทะกับคนร้ายในพื้นที่สภ.เขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะครับ สถานการณ์ในขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงปิดล้อมพื้นที่อยู่และยิงเข้าไปที่คนร้ายทางฝากฝั่งของคนร้ายนะครับก็ใช้อาวุธปืน M16 ยิงออกมาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นระยะระยะนะครับขณะนี้เสียงปืน ยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ สถานการณ์ในขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนหนึ่งนะครับก็ ใช้โล่เป็นที่กำบังแล้วเกาะกลุ่มกันเคลื่อนกำลังเข้าไปหาคนร้ายนะครับ ซึ่งภาพนี้นะครับเป็นภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเปิดฉากยิงปะทะกับคนร้ายในพื้นที่ เสียงปืนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและคนร้ายยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ครับในขณะนี้สถานการณ์ยิงต่อสู้กันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็คนร้ายเริ่มคลี่คลายลงนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำร่างของผู้เสียชีวิตและคนเจ็บออกจากพื้นที่นะครับ ครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับยิงปะทะกับคนร้าย บริเวณแยกบ้านท่านางพรมถนนสายสี่แยกบ้านท่านางพรมท่าควายหมู่ที่ 6 ตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง จากเหตุดังกล่าวทำให้มีตำรวจได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหนึ่งนายคือดาบตำรวจอนันต์มีแสงสังกัดกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามถูกกระสุนปืนเข้าที่ศีรษะเสียชีวิต ขณะที่ดาบตำรวจชัดชัยสัญโยถูกยิงที่แขนขวาได้รับบาดเจ็บสาหัส และในที่เกิดเหตุนะครับก็มีคนร้ายถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งรายเช่นกันนะครับ ซึ่งเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ มันเหมือนกับภาพยนตร์บู๊นะครับ มีการปะทะกันยิงกันตุ้มตามตุ้มตามอยู่ในพื้นที่นะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เร่งติดตามไล่ล่าคนร้ายต่อไปนะครับ หากพี่น้องประชาชนในพื้นที่พบกับคนร้ายหรือว่าสงสัยก็ให้แจ้งได้ที่ตำรวจอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงเพื่อตรวจสอบต่อไปสำหรับข้อมูลข่าววันนี้นะครับ ก็นำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวด่วนจากบ้านนอกนิวนะครับ และในโอกาสต่อไปช่องบ้านนอกนิวก็จะนำเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านในเมืองของเรามานำเสนอให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบต่อไปขอบคุณครับ สวัสดีครับ